สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆ จารัตน์ครับ คลิปนี้พามาดูหน้างานที่เทดินกันหน่อยครับ อยู่กับน้องมะนาวครับ นั่นก็สองพ่อลูกครับ <laughs> รถดั้มซิ่งดินด่วนกับเด็กขี้โม้ครับ พ่อลูกครับ ยืนถ่ายคลิปคู่กันเลย สงสัยจะสอนลูกถ่ายคลิปแล้ว ตรงนี้เอา 100 เที่ยวครับ แต่ไม่มีรถไถมาดันไหม เขาไม่เอารถไถครับ สงสัยเขาจะเอาจอบเกลี่ยเอาครับ ดูทรงไปแล้ว เมื่อเช้าได้ยินข่าวว่าพากันจมแถวนี้ นี่ถ้าวิ่งมาแอบนี่ไม่จมหรอกนี่ เนี่ยแอบฝั่งเนี่ย ฮะ นี่แอบฝั่งเนี่ย จมหรอก อันนี้มันแอ่นนี่ มันต่ำ มันก็เลยจม
เดินฝั่งเนี้ย
ไม่ยากอะไร ฮะ ถ้ามันลงนู่นมันได้ก็เทตรงนี้มาเนี่ย เนี่ย เทตรงนี้รถหนึ่ง เนี่ย เทตรงนี้เอาจอบเกลี่ยเลย เหยียบลงมาเลย ไม่ยากหรอก นู่นก็หนึ่ง นู่น รถ ทีมงานอะไรนั่นนะ สิเลี้ยงบ่ 28 เฮ้ย ถ้ารถไถปราบมันต้องเทข้างบนอีก
จากที่ทำตันปราบเลยโจ
อ๋อ
ปราบเลยได้บ้านเจริญเลย นี่แค่ 28 บาทเลย
ก็เทประมาณนี้แหละ เทอัดดีๆ หน่อย
เนี่ยอัดตรงบ้านหนูตรง
พยายามเอาเวลาดันปุ๊บเนี่ยเอาเวลาเลย ยกเลย
เดี๋ยวเทตรงนี้ ไปทำทางขึ้นหน่อย เดี๋ยวให้มันราดๆ หน่อยครับ เดี๋ยวผมจะบอกเอง อ๋อ ดินแห้งดีมากเลย ไป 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 กลับ แต่ ไม่มีรถไถเนาะ นี่แหละรถไถนี่ มันขุดง่ายอยู่ดินเนี่ย <coughs> ธงจมแล้วเองรอหน้าเด้อนั่นน่ะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ เนิบเนิบทอธงครับ นี่สับสองเลย จากกี่เมตรไทยเลย
ไปทางรถไทยตะเล่มบอกไอ้ไทยรถเยอะไหมครับก็หน่อย
ตรงนี้ผมรู้แล้วว่าให้คันไหนขึ้น ต้องให้ร็อกกี้อินดี้สายจวด <laughs> สายลุยครับ ให้สายลุยไม่คุยเสียเวลา เดี๋ยวโบกรถคันนี้เทก่อน เดี๋ยวต้องกำกับเองหน่อยให้เทตรงนี้ พากันถอยยังไงไม่ถึงอ่ะอุ้ยดูละ น่าเห็นไหมนั่นน่ะ อีก 2-3 เที่ยวนั่นน่ะ โอ้กันชนต่ำแท้ วิ่งเอฟฝั่งโน้นเทนี่ อุอาหาเทละวะเหี้ย มีสติกเกอร์นี่อีกเว้ย เลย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  พอ ค่อยๆเทเด้อ ค่อยๆออกตัวเดี๋ยวมันจะราดยาว โอ้ยกนูยเส โอ้เหรียญลุง ไปค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ นั่นแหละ เดี๋ยว แต่มัดโบเอง
โบเดอร์เดี๋ยวโอ้ประมาณตัดเกิด
มาแล้วร็อกกี้อินดี้สายจวดเฮ้ย กันฝุ่นหน้าทำไมเป็นงั้นวะ
เวียนเอา รถรถเลย
<coughs> ลงมาแอบฝั่งนี้หน่อย เนี่ยแอบติดถนนน่ะ นั่นแหละ นี่ ไอ้คนโบกยืนชี้นิ้วอยู่นี่ มาเลย เย็บ เย็บ โอ้ ดู <laughs> ยกเลยยกเลย ยก เรียบร้อย ลงลงลง ลงน้ำก่อน ผมไม่ได้แกล้งเด้อ รถไรจมบ่อยเข้าแท้อู้
เออถ้าแก่แล้วถ้าแก่ หายคิด
บอผมไม่ได้แกล้งเด้อ
ก็ตรงนี้ไม่อยากเข้ามาเลยมันรั่วหมดแล้ว
ไกลไกลแล้วแม่รีบนอกเลยหนู
เดี๋ยวดึงฝาท้ายลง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 เองลงเอง ลงสุดเลย
มันค้ำเลยมันค้ำกันตีดับ
เดี๋ยวจะให้ยกใหม่นะ พี่ลงเองจะดึงฝาท้าย
มากินเด้เนี่ยมากินเลยนี่
ต้มตีฝาท้ายจะได้
ดับแล้วเนี่ย
เดี๋ยว ดึงฝาท้ายก่อน
ขอนก็อยู่ตรงนู้นเลยขอนดีด
ตีฝาท้ายจะไหน ดึงเลยดึงออกเลย
น้ำไม่ได้ต้องเก็บเสียงหน่อย
ดึงอีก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 เออ ดึงอีกไหวไหม
หมดแรงแล้ว
อีก อ่ะยกพี่ยก ดึงก่อนต้องดึงดึงดึงยกยก ยกแม่จะดึงฝาท้ายให้ไหม
ยกเลยยกเลย
ยก เออ ขึ้นแท้ ยกเลย ยกอีกยกอีกยกอีกก่อนยกอีกก่อน ไปไปใส่เกียร์ไปด้วยใส่เกียร์ไปด้วย ไปเลย ใส่เกียร์หรือยัง เอาลงลงลง
มันต้องมาดีดฝั่งนี้อย่างเดียว
เดี๋ยวดึงใหม่เดี๋ยวดึงใหม่ เดี๋ยวบอยมาแล้ว ให้บอยเททางนู้นด้วย เดี๋ยว ลงก่อน มันไม่ได้ฉาก
นี่มันต้องมาดีดฝั่ง มีตรงใต้ไฟท้ายด้วย
เดี๋ยวเอาไม้ก่อน
เดี๋ยวผมไปเอาขอนก่อนมันมีขอนใหญ่
ไม่ต้องขุด เตียนใจจ้ะ เตียนใจ เออพอเกิน เดี๋ยวลงก่อน ลง เตะแต่ ดึงมาเยอะโพด โอ้ อายกเลยบาดเลยดิ ไป ยก เอ๊ะหน่อเร็วๆเลยดิ
เออนี่ได้อยู่มั้งอันนี้ได้แล้ว ได้
ยกเลย
เอาใส่เกียร์เลยพี่
ใส่เกียร์ไปเลย ไป ไปไป ไป เอ้ยจะไปแล้วมาลงก่อน เดี๋ยวลงอีกรอบนึง เดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งขึ้นแล้ว
ขุดก่อนแม่พี่
ไม่ต้องขุดเสียบไปเลย ขึ้นแล้วทีนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นแท้แล้วไปเกียร์ไป เอาลงเดี๋ยว
วางไหมพี่
วางใหม่
วางลงให้สุดเลย
วางให้สุดเลยอ่ะ
มันที่สุดมันค้ำหลักอ่ะหลัก
พี่วางลงให้สุดเลย
ตามไปจ้ามาตาม
พี่อ้ำสองรอบแล้วนี่
พี300ครับ
ในที่สุดพี่วุฒิก็ได้ช็อต
ผมบอกแล้วว่าผมจะมาถ่ายรถพี่จม
อายครับ ผมโทรหาพี่วุฒิไม่ติด เที่ยวแรกอ่ะ
เท่าแก่บอกยังไม่ได้ไงเท่าแก่ก็เลยบอกจัดหน่อย
เวลาไม่เห็น
จะใส่ตรงนู้นแล้วเมื่อกี้
ใส่ทำไมตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นไว้ทำทางขึ้น
ไม่รู้เห็นหน้ายืนอยู่ตรงนู้น
เย้ผมก็ยืนอยู่นี่ผมโบกมืออย่างนี้อยู่
ไม่เห็น
ไม่เห็นในกระจกโอ้ไปเทนู่น
โตเทในบ้าน
ผมมารอบผมชนกับตาโอตลอด
ทุ่งเลย
ทีนี้โอนอกรอบแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
เรารู้ไว้ว่าแถวนี้จมกันเลยไม่มาครับ
น่าจะได้แล้ว
เดี๋ยวบอยขุดข้างในด้วย
หน้าลอยเลย
ให้
เออขุดเสาะตรงนั้นแหละบอย เสาะไป พี่จะดันไม้เข้าไป
โอ้ยกขึ้นก่อนได้ว่าฝาท้ายไหม
พอแล้ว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  พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
หงายขึ้นก่อนนะ
พอแล้ว
หงายเหมือนเมื่อกี้
ไม่ไรเว้ยโอ้ยรถแรงเครื่องต้อง300กว่า
เออ เออ นั่นแหละ โทรศัพท์ใหม่แล้วครับ เออขึ้นแท้แล้วเอาไปไปเข้าเกียร์ไป ไป ไป เฮ้ยไป เฮ้ยจะไปแล้วไหม
ลงกันลงกัน
ลงครับ ไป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  ลงลงลง ลง เอาโยกนิดหน่อยขึ้นแล้วนี่ เดี๋ยวยกดำอีกรอบนึงยกดำอีกรอบนึงขึ้นเลย
พี่วางแล้วก็ ดีดอีกละดีดไปเรื่อยๆ
ดีเลยยกเลยยกเลย ลงครับโอ้โทรศัพท์
ผมถามเลย ยกหัวคันนี้เลยครับ
อ๋อเอาไม่แรง เดี๋ยว เอา เรียบร้อยพี่เดช จมรอบที่สอง กว่าจะขึ้นได้ควันขโมงเลยครับ
รถที่สาม
ฮะ
คันที่สามไม่จมหนี
บอ
คันนี้สองครั้งเมื่อกี้คัน
โอ้
ขึ้นสองครั้งคนเดียว
โอเคครับอ่ะคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน ขอบคุณสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตมากเลยนะครับ อ่ะสวัสดีครับผม ผิดพลาดการใดตรงไหนก็ขออภัยด้วยเด้อ